สวัสดีทุกคนอยู่ผมใครก็ไม่รู้ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่ผมคิดว่าคนไทยทุกคนน่าจะรู้จัก แต่ไม่ใช่ประเทศนั้นนะ โดยประเทศที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นก็คือ ประเทศลาวนั่นเอง ราชอาณาจักรลาว หรือ ลาว เป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีน ลาวมีพรมแดนติดกับกัมพูชาทางทิศใต้ ติดกับเวียดนามทางทิศตะวันออก ติดกับมณฑลยูนนานทางทิศเหนือ และติดกับสหรัฐไทยทางทิศตะวันตก และลาวก็ได้เป็นสมาชิกกับวงไพบูลย์ร่วมแห่งมหาเอเชียบูรพา ในขณะที่ลาวดำรงอยู่ในฐานะดินแดนส่วนหนึ่งในอินโดจีนของฝรั่งเศส ลาวได้รับเอกราชในปี 1947 แต่อย่างไรก็ตาม ประเทศก็ได้เผชิญกับความไม่มั่นคงหลังจากนี้ ในปี 1949 ไทยได้รุกรานลาวในนามของปฏิบัติการอิสระ ซึ่งได้ฉุดรั้งความก้าวหน้าในการนำลาวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ข้าราชการบางส่วนถูกปลดออกจากตำแหน่ง ชุมชนถูกทำลาย และการพัฒนาอุตสาหกรรมได้หยุดชะงักลงจนกระทั่งความขัดแย้งได้สิ้นสุดลง ผลพวงจากการรุกรานทำให้ลาวเข้าสู่สภาวะไร้ระเบียบทั้งด้านการบริหาร ประชาชน โครงสร้างพื้นฐาน และเศรษฐกิจ แม้ว่าประเทศจะมีปัญหาร้ายแรง แต่กลับมีการดำเนินการเพียงเล็กน้อยเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจัง เวียงจันทน์ได้ตกอยู่ในภาวะชะงักงันทางการเมืองมาตั้งแต่ปี 1957 ซึ่งไม่สามารถบรรเทาทุกข์ครั้งใหญ่ให้กับภูมิภาคที่ถูกทำลายหรือเริ่มความพยายามฟื้นฟูอุตสาหกรรมและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่พังทลายลงอย่างมีนัยสำคัญได้ ส่งผลให้ชาวลาวส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในสภาพที่เลวร้ายกว่าในยุคอาณานิคม และไม่แยแสต่อโครงการแห่งชาติลาว เนื่องจากโครงสร้างนี้ล้มเหลวในการช่วยเหลือพวกเขาหรือชุมชนในการฟื้นฟูสิ่งที่สูญเสียไปจากไทย จังหวัดสตึงเตงเป็นดินแดนใหม่ล่าสุดและอยู่ใต้สุดของประเทศลาว แม้ว่าประชากรส่วนใหญ่ในภูมิภาคนี้จะเป็นชาวลาว แต่พื้นที่นี้อยู่ภายใต้การปกครองของกัมพูชาระหว่างปี 1905 ถึง 1949 การควบคุมพื้นที่ดังกล่าวถูกส่งคืนให้แก่ลาวในช่วงเริ่มต้นของปฏิบัติการอิสระ ซึ่งในระหว่างนั้นลาวถูกแบ่งระหว่างราชอาณาจักรหลวงพระบางและราชอาณาจักรจำปาสัก หลังจากได้รับจังหวัดสตึงเตงและนครจำปาสัก เนื่องจากความใกล้ชิดกับรัฐบาลไทย หลังจากปฏิบัติการสิ้นสุดลงในปี 1956 สนธิสัญญาไทโฮกุได้คืนดินแดนก่อนสงครามระหว่างไทยและประเทศเพื่อนบ้านในอินโดจีน อย่างไรก็ตาม สนธิสัญญาดังกล่าวไม่ได้รวมบทบัญญัติสำหรับการคืนพรมแดนลาวกัมพูชาให้กลับสู่สภาพก่อนสงคราม ซึ่งนำไปสู่ข้อพิพาทระหว่างสองประเทศหลังจากที่ลาวได้ปฏิเสธที่จะยกเมืองสตุงเตงที่ถูกยึดครอง เพื่อแก้ไขข้อพิพาท รัฐบาลญี่ปุ่นได้ส่งผู้เชี่ยวชาญในท้องถิ่นไปเพื่อประนีประนอม พวกเขาพบว่าประชากรที่อยู่ราบลุ่มของสตุงเตงเกือบทั้งหมดเป็นชาวลาว ส่งผลให้รัฐบาลญี่ปุ่นสนับสนุนจุดยืนของลาวในข้อพิพาทนี้ แม้สถานการณ์จะคลี่คลายลงอย่างเป็นทางการแล้ว แต่รัฐบาลกัมพูชายังคงเดือดดาลต่อการสูญเสียจังหวัดสตึงเตง ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกัมพูชาถูกเสริมกำลังทหารอย่างรวดเร็ว อารมณ์ของผู้โกรธแค้นทางการเมืองของเขมรทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมาก และความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างสองประเทศก็ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง สำหรับประวัติและข้อมูลของประเทศลาวก็มีแต่เพียงเท่านี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือตกหล่นตรงไหนก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับแหล่งข้อมูลผมไม่ได้เอามาจาก wiki.gg นะ ผมใช้ในตัวของ The New Order Pedia ซึ่งไอข้อมูลอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% แต่มันเป็นแหล่งข้อมูลไม่กี่ที่ที่ผมคิดว่าน่าเชื่อถือโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย